สวัสดีครับ
วันนี้ฉันจะทำบรอกโคลี
ผัดบรอกโคลี่
ผักบรอกโคลีผักบรอกโคลี บรอกโคลีผักบรอกโคลี
มีอะไรบ้างอะโชว์ดิ
ข้าวโพดอ่อ
ข้าวโพดอ่อน
น บรอกโคล
บรอกโคลีี
tomato
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แล้วก็แครอทน้อย
แครอทน้อย
<laughs> สวัสดีครับเริ่มกันแล้วครับ ครับ อันนี้ค่ะนะหั่นนี้อันนี้นะหนีไปไหมเหม็นมาแล้ว บอกแค่ไหนสิ
ถ้าฝนจะมาเซ็นเล่นกัน
ได้เลย ตัดเบาๆใช่ไหมน้องจะทำเลย อุ๊ยใหญ่ไป
นี่
ใหญ่ไปไหม ใหญ่ไปเหรอ โอเคเล็กๆนะ ระวังมือเด็กน้อย อันนี้มาแก้ก่อน
อันนี้ด้วย
อันนี้นะหนึ่งสองสาม โอเค
ถ้าฝนละมือระวัง
ระวังมือระวัง
มันคมนะ
โอ้มีมันคมนะ หนึ่งสองสามโอเค นี่แบ่งไว้ก่อน ใส่จานไม่เธอใส่จาน
ได้อันนี้เหรอ
นี่ครับใส่เราเขาได้ใส่จานได้
เบเกอรี่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวโพด
ข้าวโพดอ่อน
ใส่จานได้เลย
ใส่เต้
เป็น tomato tomato หั่นแบบนี้นะ ไม่เป็นค่อยๆจับมันลื่นนะลูก tomato มันลื่น
หั่นเป็นตาเลยเหรอ
มันเป็นตาเลย
แล้วฉันจะกินถั่วแม่เธอหมดไหมอ่ะ
หมดสิเพราะว่ามันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆน้องเซนชอบกินไหมหวานอมเปรี้ยวอ่ะ หวานอมเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวอมหวาน
เอาเปรี้ยวอมหวาน
เขามาทำเป็นเปรี้ยวอมหวาน
โอเค น้องเซนพร้อมจะเริ่มผัดยังครับ จะตรงนี้นะ นี่ใส่อะไร
ใส่น้ำมัน
น้ำมันอ้อย
โอ้ย
อันนี้ มันเป็นหมู เอาใส่เลย อันนี้อีกชิ้นนึงครับคุณเก๋ อันนี้เป็นหมูชิ้นนะอันนี้เลย จับที่จับนี่ด้วย โอเค นี่เลย เดี๋ยวรอให้มันสุกนิดนึง
หอมไหม หอม
อ่า
ระวังนะเดี๋ยวกระเด็นใส่ร้าน
เดี๋ยวกันไหน เดี๋ยวป้องกันปกป้องหลาน ปกป้องหลานจ้ะ
ดูหน้า
ปกป้องหลานจ้ะ
ทำหน้า
Oh my god
โอ้โห
Oh my god ใส่บรอกโคลีได้ โอ้โห ผัดได้
ครับ
ผัดบรอกโคลีเลย
สวยจัง
มันสวยจังเลยมือนึงจับตรงไหนต้องสนใจนะ
ตอนนี้
โอเคมันจะได้ไม่ตกนะ เราค่อยใส่ แครอทกับข้าวโพดดีกว่า
แต่คือว่าถูกก่อนได้ไหมนะ
เธอไม่ต้องเอาใส่ที่หลังได้ไหม เดี๋ยวมันเละ อันนี้สีอะไร
เละ
อันนี้แคร
เละ
ใส่ให้หมด โอเค
อุ้ยน่ากินจังเลย
สีโคตรสวย สีสวยมาก ต้องเป็นจับให้มันถนัดเลย โอเค
แต่น้ำมันไปเรื่อย
ใส่ไปแล้วสิ
เฮ้ยเฮ้ยมันแดงอยู่อ่ะ
ไหนมันแดงอยู่ไหน
ทำนมด้วย
อืมหอมบรอกโคลี
ใส่น้ำมัน
น้ำมันหมดเหรอ
แล้วพอมันเริ่มแบบว่า ใกล้ๆสุกน้องเซนก็ค่อยใส่ tomato
ท่านชอบกินอะไรที่สุด
เติมเธอไม่ถูก
โอ้
ใส่ชอบกิน tomato ต่อไปใส่ สิ่งที่น้องเซนอยากใส่ที่สุดเลยคือ
โทมาโถ
เทลงไปเลย
เฮ้
<laughs> ว้าว
วิธีสวยมากเลยอ่ะ
โอ้อันนี้สีสวยมากเนาะ มีทั้งสีเขียวจากบรอกโคลี สีเหลืองจาก ข้าวโพด สีส้ม จากแครอท แล้วก็สีออกแดงๆจากมะเขือเทศ
เรเธอกินมะเขืออะไรยังไง
เฮ้ย พร้อมปรุงรสได้ยังครับ
พร้อมแล้ว ว่า ก็หอยเหรอ
ใช่ครับมีซอสหอยใส่รสดี ของดีของเรา น้ำร้อนเหรอใส่รสดีของดีของเราดีกว่า
ใส่กี่ช้อน
ช้อนเดียวพอครับ
ช้อนเดียว
นิดเดียวพอครับหนึ่งสองสาม อันนี้อะไร ซอสหอยนางรมเอามาเซ็น
รู้ด้วยนะจับกระทะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหมด
อ๋อได้ครับ ได้ซีอิ๊ว สีขาว
ซีอิ๊ว สีขาว
โอเค คนเดือดหนูคนได้ละ
แล้ว
คนได้ละ
ว้าว
อุ้ยสีน่ากินเนาะ
มันแรงเกิน
อันนี้ต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลย ว้าว เตรียมเทใส่จานกันดีกว่า
เย้
เฮ้ย จะตักแล้วนะครับ <laughs> น่ากินจัง
จริงจังอ่ะ ว้า
อืม
ว
โอเค
โอ้โห
โอ้โห น่ากินมาก
โห
ๆโอ้ น้องเซนถือจานแล้วโชว์กล้องได้เลย
ป้าฝนปล่อยมือ
ได้เลยครับ
ว้าว
โอ๊ย
อุ้ยอันนี้เนี่ยน้องเซนจับทางนี้ดีกว่านี่ทางนี้ไหม
ร้อน
บอกผัดบรอกโคลีฝีมือน้องเซนครับ
ผักว่าปริสีมาเป็นครับ
เย้
ตลกอ่ะ ให้หนูมันกินได้
กินได้เหรอ
หรือเปล่า
อร่อยนะ
ข้าวด้วย
โอ้โหเก่งสุดๆ
กินกับด้วย
ไหนไหนโชว์นิ้วยัมมี่ดิโชว์นิ้วยัมมี่
น้ำ
โอ้โห เก่งจัง ยัมมี่ ฝีมือเซน อร่อย